จับมือก่อนยามมื้อเช้าจับมือจับมือครับผม เป็นหยังหนาวบ่เอานี่ก็ก่อไฟให้ฟิงแล้วนี่เอาสวัสดีครับ สวัสดีครับ นกกระเหว่าก็ร้องแล้วนะครับหลังจากที่เริ่มจะค่ำนะนะครับวันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องผีแม่ไม้นะครับให้ฟังผู้ชายจะเสียชีวิตบ่อยนะครับพอเสียชีวิตบ่อยๆนะครับก็เขาก็เล่าลือกันไปต่างๆนานาว่าเป็นผีแม่ไม้มาเอาไปนั่นเองนะครับผู้ชายอายุยี่สิบปีนะครับถึงห้าสิบปีนั่นเอง นะครับบ้านหลังนี้มีแต่ผู้หญิงนะครับไม่มีผู้ชายนะครับก็หวัดดียามค่ำนะครับนะภารกิจยามค่ำของเราหลังจากที่เราเดินลาดตระเวนนะครับภารกิจยามค่ำก็เริ่มหิวข้าวแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาทำอาหารกินนะครับตอนเย็นนะครับก็ทำอาหารเดี๋ยวค่อยหาที่มูฟเข้านะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันไปอีกทีนึงนะครับวันนี้ก็มานะครับทำกับข้าวกันนะครับว่ามีอะไรทำนะไป นะครับวันนี้เราก็เตรียมนะครับไม่มีอะไรมากนะครับก็จะเตรียมมาม่านะครับแล้วก็ปลาหมึกนะครับแล้วก็ขนมนะอันนี้ก็เป็นของ จากแนวหลังทั้งหมดนะครับเราก็ได้มาทำอาหารกินอยู่ในป่านะหลังจากที่เราก่อไฟเสร็จแล้วเราก็ไปหาไม้งามมานะครับวันนี้ผมก็ไม่ได้ลงมือทำเองนะครับวันนี้ก็จะสอนน้องใหม่ นะครับนี่น้องใหม่นะครับก็ อะไรนะ Next Swagger นะครับเดี๋ยวผมจะปั้นนะเด็กปั้น Next Swagger นะครับเดี๋ยวจะปั้นช่องให้เขานะเขาก็เล่นยังไม่เป็นนะครับวันนี้ก็จะมาฝึกนะครับมาทดสอบนะครับแล้วก็มาสอนยุทธวิธีต่างๆในการดำรงชีพในป่านะครับเรามาดำรงชีพนะครับเอาชีวิตรอดในป่านะว่าจะทำยังไงนะตอกหลักมึงอย่าไปตอกหลักแบบนั้นสิ
อ้าวต่อยังไง
ตอกลายขวางแบบนั้นไม่ไม่
ต่อยังไงอ่ะ
อ๋อ เริ่มแรกก็เอาแล้วพี่น้อง
<laughs>
ตอก ตอกอย่าให้มันห่างมากเออ
อ๋อได้ครับได้ครับ
นี่ เอาตอกดีๆ
ขออนุญาตแก้ไขครับ
ตอกลงไป เออพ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 อไม่ต้องเอาตัวนั้นย้ายมานี่ให้มันตรงไฟสิ
นี่ครับ
ไม่เอาหลักมาก่อนเอามันตรงไฟกลางๆเออ
อ๋อตัวนี้ครับอ๋อ
กลางๆ เออนั่นแหละ พอพอพอแล้วก็ไปตักน้ำมาขันหนึ่งแก้วหนึ่ง นั่นนั่นนั่นแก้วนั่นนั่นแก้วไปตักแก้วมา เดี๋ยวพี่จะบอกไปเอาแก้วในตรงนั้นเอาน้ำในนั้นมา เราก็สอนไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะก็ดูไปเรื่อยๆ ตักมาแก้วหนึ่งทำยังไง
ทำยังไงครับ
เทใส่เสาเลยเทน้ำใส่เสา
ครับ
เทเทลงไปแล้วมาเสานี้ด้วย เออเทน้ำ โอเคเทลงไปใส่น้ำยังนั่นหม้อ
ไหนแล้ว
เอามาใส่เลย
หายไปไหนแล้วเมื่อกี้กลับมา
อ่ะอันดับแรกนะเอาน้ำใส่หม้อหรือยัง
ใส่แล้วครับ
อ่าเอาน้ำใส่หม้อนิดนึงนะไอ้นี่คือเรายังไม่ได้ต้มน้ำนะครับก็คือเราจะ
อ่า ทำไงครับพี่ครับ
อ่าล้างหม้อก่อนนะครับเราก็ใส่น้ำในหม้อแล้วก็ล้างหม้อนะครับให้ให้ให้น้ำมันเดือดแล้วก็เททิ้งนะ คล้ายๆว่าล้างหม้ออะไรมันต่ำแบบนั้นน่ะ
ทำไงครับพี่ครับ
เอาลองลองเอาไม้ลองไปอีก
แบบนี้เหรอครับพี่ครับ
เออ
อ๋อ
โอเค ใช้ระยะเวลาสักหนึ่งนาทีเดี๋ยวก็ได้แล้วนะครับเราก็เททิ้งนะก่อนที่เราจะทำอะไรนี่นี่คือเขาเรียกว่าฆ่าเชื้อนั่นเองนะครับเพราะว่าเชื้ออ่าแบคทีเรียนะครับมันจับอยู่ในหม้อมันก็เยอะนะครับบางทีการที่เราใช้ประจำนะครับเชื้อแบคทีเรียมันก็จะอาจจะหมักหมมนะครับนะการที่เรานานๆที่เอาหม้อออกมาใช้แบบนี้หม้อสนามนะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับที่เราจะต้องเดินป่านะครับต้องมีนะครับถ้าไม่มีมันก็จะหากระบอกไม้ไผ่ลำบากนะครับ เนี่ยคือหม้อสนามนะครับเวลาเราไปเดินป่าผจญภัยในป่านะครับใช้นะครับนะอ่าหม้อสนามนะครับ หม้อเดียวนะครับสามารถหุงหาอาหารนะครับผจญภัยหรือว่าการเอาตัวรอดในป่านะครับได้เลยนะครับต้มกาแฟกาแฟก็ได้นะ หลังจากที่เราต้มน้ำล้างหม้อเสร็จหนึ่งนาทีเราก็ไปเททิ้งนะเอาไปเททิ้งเนาะ เททิ้งเลย นะวันนี้เราก็ไม่ต้องลงมือทำเองนะครับเราก็ถือว่าสอนนะครับน้องๆนะครับอันนี้เด็กใหม่นะเด็กใหม่ อ่ะเททิ้งเลย
เทเทเทแล้วครับ
เททิ้งอ่ะเอาน้ำใส่น้ำในขวดใส่ อ่ะเอามาค้างมาค้าง เออ โอเคนะครับหลังจากที่อ่าล้างหม้อเสร็จแล้วนะครับเราเขย่าล้างหม้อเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำใส่ใหม่แล้วก็มาต้มใหม่ ได้ปลาหมึกนะครับนี่ ปลาหมึกนะเราก็ห่อมาจากอ่ากองร้อยนะครับวันนี้ ก็จะมาย่างกินนะครับอาหารของเรานะก็อาหารที่ อ่าจากแนวหลังส่งมาให้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับแนวแนวหน้าก็ได้กินนะครับอาหารอร่อยๆนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจให้ทหารนะครับในการปฏิบัติหน้าที่นะครับในพื้นที่ที่เรา ทำงานอยู่แนวหน้านะครับก็ขอบคุณแนวหลังนะครับทุกคนนะครับ เสียบ เราจะย่างแบบ โบราณนะครับ นี่
ขอสักคนที่เข้าใจฉันพร้อมมอบใจให้ครอบครอง
เสียบเลย
ขอพรจากดาวได้ไหม
อ่ะ นี่นะครับเราก็จะย่างทีละเป็นชุดเป็นชุด
ถ้าเขายังอยู่แสนไกลช่วยพา
นะ ย่างเลยนะครับ ย่างหมุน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 เหมือนอ่าหมูหันปลาหันนี่แหละนะ นี่นะครับง่ายๆนะครับ มันก็จะเริ่มค่ำแล้วนะครับเราก็จะรีบทำนะ หิวแล้ว นกกาเหว่าก็ร้องแล้วนะครับหลังจากที่เริ่มจะค่ำนะก็มีเสียงนกนะ กาเหว่ากาเหว่ากาเหว่า นกกาเหว่าเอ้ยไข่ไว้ให้แม่กาฟักนะครับแม่กาก็หลงรักคิดว่าลูกอยู่ในอุรานะครับแล้วก็เลี้ยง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 จนเติบโตขึ้นมานะครับถึงรู้ว่าไม่ใช่ลูกตัวเองนะครับแต่ก็ยังรักนะครับไม่ต่างจากคนนะไม่ต่างจากชีวิตสัตว์ทั่วไปนะครับ ทุกชีวิตมีค่าเสมอนะ อ่านะครับแล้วก็เสร็จไปนะครับชุดแรกผ่านไปนะครับ
โอ้ย ใหญ่ใครใหญ่เนี่ยเว้ย
ร้อนร้อนร้อนเราก็เสียบใหม่ชุดใหม่นะครับรีบรีบรีบเพราะตอนนี้มันเริ่มจะค่ำแล้วนะ
อยู่บ่อผมนี่มีคือกันตัวใหญ่ๆสิ
ตอนนี้ก็เริ่มจะค่ำแล้วพี่น้องนะ ก็เราก็จะได้หุงหาหากินนะครับหุงหาอาหารกินแล้วก็จะได้ดับไฟนะครับ ว่าแล้วมันต้องค่ำนะ ค่ำพอดีนะครับวันนี้ก็ เราก็จะต้มลวกมาม่าก่อน โอ้โหร้อนร้อนร้อน อ่ากับข้าวเราก็เสร็จแล้วพี่น้องนี่มาดูนะครับ อันนี้คือน่องไก่ที่เราห่อมานะครับจากกองร้อยที่เขาอ่าห่อมาให้นะครับแล้วก็มาม่าปลาหมึกนะครับหลายอย่างเลยแล้วก็นี่ นะครับสองตัวที่ตามเรามาวันนี้ นะ ก็กินเผื่อเขาด้วยนะครับ <laughs> น่องไก่ก็จะกินครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งก็จะให้ นางสาวด่างนะครับ กินหมดไม่ได้ก็แบ่งกันกินนะครับแล้วก็ไอ้ดำหัวสะพานนางสาวด่างนี่ก็ตามตลอดเลย อ่ะ มากินข้าวพี่น้องมามาเด้อ ก็ทุกคนก็ตักใส่ถุงไปเรียบร้อย เราก็มีแต่ผมนั่งกินตรงนี้แล้วก็จะเป็นมุมใครมุมมันนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่คนกินเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็ถึงเวลาของเด็กๆอ่า
เอาเอาคนละครึ่งเอาเอาเอา เอาดังเอามามานะ นี่นี่นี่ น่องไก่น่องไก่ปลาหมึกด้วยคนละชิ้น โอเค โอเค
สวัสดียามค่ำคืนเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มานำเสนอนะครับหลังจากที่มีคนขอให้ผมนะครับเล่าเรื่องผีแม่ไม้นะครับวันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องผีแม่ไม้นะครับให้ฟัง นะครับเรื่องราวผีแม่ไม้นี้เป็นตำนานนะครับเล่าขานกันมานะครับนับหลายหลายร้อยปีนะครับที่เขาเล่าขานกันมาตั้งแต่ยุคโบราณจนถึงปัจจุบัน นะครับทุกวันนี้นะอ่ามันก็ยังมีความเชื่อนะครับความเชื่อเรื่องผีแม่ไม้กันอยู่นะครับส่วนมากนะเรื่องราวพวกนี้เขาจะเล่าขานกันมานะครับโดยเฉพาะฝั่งภาคอีสานนะครับคนอีสานเขาจะเชื่อกันนะครับเวลานะครับผีแม่ไม้มาเอาคนนะครับก็จะเชิงนะครับใน การเสียชีวิตนะครับเสียชีวิตยังไงนะครับเสียชีวิตก็คล้ายๆว่าไหลตายนั่นเองนะครับเกิดนะครับคล้ายๆว่า เสียชีวิตผิดปกตินะครับโดยเฉพาะ เสียชีวิตถี่ นะครับถี่เข้าถี่เข้านะครับการเสียชีวิตก็จะมีตั้งแต่อายุอ่ายี่สิบปีนะครับยี่สิบปีถึงห้าสิบปีบริบูรณ์นะครับส่วนมากผีแม่ไม้นะครับความเชื่อเขาก็จะบอกว่าผีแม่ไม้นะครับมาเอาร่างเอาวิญญาณไปนั่นเองนะครับพอไปดูตอนเช้านะครับคนที่เสียชีวิตนะครับก็จะในกรณีที่เขาเล่าลือกันไปนะครับต่างๆนานาว่าไหลตายนั่นเองนะครับก็จะคล้ายๆกันกับผีปอบผีกระสือผีโพงนะครับที่เขานิยมมากินคนนะครับพอกินคนนะครับคนทั่วไปเขาก็จะบอกว่าไหลตายนั่นเองนะครับเรื่องราวนะครับเรื่องราวอาถรรพ์หรือว่าเรื่องราวเกี่ยวกับผีแม่ไม้นะครับก็เป็นความเชื่อของคนอีสานเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมาเล่าสู่กันฟัง จากกรณีทุกยุคทุกสมัยนะครับมีการเสียชีวิตในหมู่บ้านนะครับโดยเฉพาะผู้ชายนะครับผู้ชายจะเสียชีวิตบ่อยนะครับพอเสียชีวิตบ่อยๆนะครับก็เขาก็เล่าลือกันไปต่างๆนานาว่าเป็นผีแม่ไม้มาเอาไปนั่นเองนะครับก็มาเอายังไงนะครับมาเอาในเชิงที่นะครับมาเอาเฉพาะผู้ชายอายุยี่สิบปีนะครับถึงห้าสิบปีนั่นเอง นะครับ โดยเฉพาะนะครับภาคอีสานนะครับวิธีกันวิธีแก้นะครับวิธีกันนะก็จะเห็นนะครับบางทีเขาก็ออกข่าวนะครับ การผีแม่ไม้ก็จะมีอยู่สองวิธีนะครับวิธีแรกก็คือนะครับเขียนป้าย นะครับเขียนป้ายไว้หน้าบ้านเลยนะครับทุกคนนะครับทุกบ้านเขาจะเขียนป้ายนะครับเจ้าของบ้านต้องมาเขียนป้ายนะครับเขียนป้ายตัวหนังสือใหญ่ๆนะครับบอกว่าบ้านหลังนี้มีแต่ผู้หญิงนะครับส่วนมากเขาจะเขียนแบบนี้นะครับบ้านหลังนี้มีแต่ผู้หญิงนะครับไม่มีผู้ชายนะครับเมื่อผีแม่ไม้เดินผ่านนะครับแล้วก็อ่านป้ายแบบนี้นะแล้วเขาจะรู้ว่าไม่มีผู้ชายเขาก็จะผ่านไปนะครับบ้านไหนที่ไม่เขียนนะครับเขาก็จะเอาผู้ชายนะครับไปเป็นสามีของเขานะครับนี่คือเรื่องราวตำนานเรื่องเล่านะครับแล้วก็กรณีที่สองนะครับกรณีที่สองคือนะครับ นำเสื้อแดงนะครับนำเสื้อแดงมาแขวนไว้อยู่หน้าบ้านนะครับประตูทางเข้าบ้านนะครับต้องเป็นเจ้าบ้านเท่านั้นนะครับต้องเป็นเจ้าบ้านเท่านั้นที่นำเสื้อแดงมาแขวนไว้นะครับเมื่อผีแม่ไม้เห็นนะครับเขาก็จะเอาเสื้อแดงไปนั่นเองนะครับในกรณีแบบนี้มีอีกหนึ่งวิธีนะครับที่เขานิยมทำกันนะครับปลัดขิกนั่นเอง นะครับนำปลัดขิกนะครับมาทาสีแดงนะครับแล้วก็มาแขวนไว้หน้าบ้านนะครับทุกบ้านจะต้องทำแบบนั้นในกรณีที่สองนะครับในกรณีที่สองนี้คนเขานิยมทำกันนะครับแขวนแขวนเสื้อนะครับสีแดงนะครับแม่ไม้เขาชอบสีแดงมากนะครับแล้วก็ปลัดขิกที่ทาสีแดงนะครับเวลาผีแม่ไม้นะครับเดินเข้าหมู่บ้านแบบนี้นะครับเวลาเขามาเห็นปลัดขิกแล้วก็เสื้อแดงนะครับเขาก็จะเอาเสื้อแดงกับปลัดขิกไปแทนชีวิตของ เจ้าบ้านหรือว่าชีวิตของชายหนุ่มในหมู่บ้านนั่นเองนะครับเขาจะเอาไปแทนนะครับก็เป็นเรื่องเล่านะครับเป็นความเชื่อของคนโบราณนะครับของคนภาคอีสานนะครับส่วนมากก็จะเกิดอยู่ภาคอีสานทั้งนั้นนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับผีแม่ไม้นะครับในกรณีผีแม่ไม้ออกอาละวาดนะครับมีผู้ชายนะครับชายฉกรรจ์หรือว่าชายหนุ่มต่างๆที่เสียชีวิตนะครับโดยเฉพาะในกรณีที่บางทีกลางวันนี้ปกติ นะครับปกติใช้ชีวิตปกตินะครับตอนกลางคืนมานะครับตกตอนเช้ามานะครับนอนเสียชีวิตนะครับคนเขาก็เล่าลือกันไปว่าไหลตายไหลตายนะครับไหลตายนะครับที่แท้จริงนะครับบางทีความเชื่อนะครับพูดปากต่อปากเขาก็บอกว่าผีแม่ไม้เอาไปนั่นเองนะครับเรื่องราวทั้งหมดที่พูดมานะครับมันก็ยังมีการแก้เคล็ดอยู่นะครับโดยเฉพาะนะครับการทำแล้วก็วิธีการของชาวบ้านนะครับที่เขาเล่าลือกันมานะครับหนึ่งเลยนะครับให้ผู้ชายนะครับทาเล็บ นะทาเล็บสีแดง นะครับทาเล็บสีแดงแล้วก็นะครับที่สำคัญผมก็ลืมบอกไปนะครับที่สำคัญเสื้อสีแดงๆนะเสื้อสีแดงที่เอามาแขวนไว้หน้าบ้านนะให้เป็นเสื้อใหม่นะครับแต่ถ้าเป็นเสื้อเก่าคุณจะหลอกผีแม่ไม้ไม่ได้นะครับต้องเป็นเสื้อใหม่เท่านั้นนะครับเสื้อเก่าเขาจะรู้ทันทีนะครับเพราะว่าเขาได้กลิ่นของอ่าผู้ชายนั่นเองนะครับการที่แก้เคล็ดนะครับก็มีนะครับการที่เราต้องทาเล็บนะครับผู้ชายต้องทาเล็บนะครับตั้งแต่อายุ ยี่สิบถึงห้าสิบ ปีบริบูรณ์นะครับต้องทาเล็บสีแดงนะครับเป็นการแก้เคล็ดนะครับโดยนะครับเวลาเราทาเล็บแล้วนะครับผีแม่ไม้มันจะคิดว่าผู้ชายนั้นไม่ใช่ผู้ชายและ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้ชายแท้นะครับนั่นผีแม่ไม้จะคิดว่าเป็นกระเทยนั่นเองนะครับเขาจะไม่เอากระเทยไปนะครับเขาจะเอาแต่ผู้ชายแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับเรื่องราวความเชื่อนะครับเรื่องราวลี้ลับนะครับเกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะภาคอีสานนะครับหลายจังหวัดนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับผีแม่ไม้ที่เอาชีวิตนะครับมนุษย์ผู้ชายนะครับตั้งแต่ ยี่สิบถึงห้าสิบ ปีบริบูรณ์นะครับโดยมีการเสียชีวิตนะครับผิดปกติหรือเสียชีวิตทีทีนั่นเองนะครับบางทีบางครั้งเดือนหนึ่งเสียชีวิตบางหมู่บ้านสองสามคนถึงสี่คนนะครับโดยเฉพาะการเสียชีวิตก็ผิดเพี้ยนไปจากมนุษย์ทั่วไปที่เสียชีวิตนะครับทางการแพทย์เขาก็จะวินิจฉัยนะครับทางการแพทย์วินิจฉัยว่า หัวใจเต้นเร็วผิดปกตินะครับหรือร่างกายทำงานเร็วไปมากผิดปกตินะครับจึงเกิดการนะครับ หายใจไม่ทันนะครับหรือว่าหัวใจเต้นไม่ทันนะครับเลือดไปไหล เลี้ยงหัวใจไม่ทันนะครับก็เกิดการเสียชีวิตกระทันหันนะครับแต่ทางความเชื่อของชาวบ้านนะครับเขาเชื่อกันว่าผีแม่ไม้นะครับนำเอา วิญญาณของผู้ชายไปเป็นสามีนั่นเองนะครับ ก็เป็นเรื่องเล่าตำนานนะครับเล่าขานกันมานะครับทางภาคอีสานนะครับเรื่องราวของผีแม่ไม้นะครับ ส่วนนะครับบางคนอาจจะสงสัยว่าผีแม่ไม้เกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับผีแม่ไม้เกิดขึ้น หลายปีนะครับหลายร้อยปีนะครับเขาเล่าขานกันมานะครับโดยบรรพบุรุษของเรานั่นเองนะครับเล่าสืบทอดกันมานะครับผีแม่ไม้ก็คือนะครับผีที่ไม่มีสามีนะครับหรือสามีอาจจะเสียชีวิตไปแล้วนะครับแล้วก็ตรอมใจตายนั่นเองนะครับตรอมใจเสียชีวิตนะครับเมื่อคนโบราณแต่สมัยหลายร้อยปีที่ผ่านมานะครับเขาก็เล่าขานกันมานะครับทีนี้เขาก็ออกอาละวาดนะครับออกอาละวาดหาผู้ชายนะครับมาอยู่กับเขานะครับผู้ชายที่ ตั้งแต่ ยี่สิบถึงห้าสิบ ปีบริบูรณ์นะครับเขาก็จะออกอาละวาดนะครับนำผู้ชายต่างๆนะครับนะไปเอาชีวิตไปเอาวิญญาณมาเป็นคู่ครองนั่นเองนะครับเรื่องราวนะครับเกิดขึ้นนะครับเกิดขึ้นมาหลายยุคหลายพศนะครับในการ ที่ ในหมู่บ้านนะครับมีการเสียชีวิตนะครับเกิดขึ้นมาก็หลายหมู่บ้านนะครับหลายจังหวัดด้วยซ้ำนะครับทางภาคอีสานนะครับจะเกิดขึ้นนะครับเป็นเรื่องราวความเชื่อนะครับเป็นตำนานหรือว่าอาถรรพ์สิ่งลี้ลับนะครับที่คนอีสานเขายังเชื่อกันอยู่ทุกวันนี้นะครับนะก็ลองอไปถามคนเฒ่าคนแก่ดูนะครับเผื่อเขาจะ เล่าไปไม่เหมือนผมนะครับแต่อาจจะคล้ายๆกันนั่นแหละไม่ผิดเพี้ยนไปจากผมแน่นอนนะครับเรื่องราวของผีแม่ไม้นะครับวันนี้ก็มาเล่าสู่เพื่อนพี่ๆฟังเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ หายสงสัยกันนะครับอยากจะฟังเรื่องผีแม่ไม้นะครับถ้าใครนะครับนะถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอยากจะฟังเรื่องไหนนะครับก็คอมเมนต์เข้ามานะครับผมจะนำเสนอนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวสิ่งลี้ลับนะครับบางทีบางเรื่องนะครับผมก็ไปประสบพบเจอมาก็หลายเรื่องนะครับนะก็พิมพ์เข้ามานะครับอยากจะให้ผมเล่าเรื่องไหนนะครับตำนานอาถรรพ์ต่างๆเกี่ยวกับ การผจญภัยต่างๆก็ เสนอเข้ามาได้นะครับก็นะครับเรื่องราวทั้งหมดนะครับก็เล่ามานะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับผีแม่ไม้นะครับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็ขอบคุณมากนะครับก็ว่ากันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมจะนำเสนอเรื่องไหนเรื่องราวไหนเกี่ยวกับอาถรรพ์หรือการผจญภัยหรือการเอาชีวิตรอดต่างๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะฟังเรื่องผีแม่ไม้นะครับส่วนมากนะครับจะเกิดอยู่ภาคอีสานนะครับเหมือนที่ผมเคยบอกไปนะครับเรื่องราวทั้งหมดเป็นเรื่องสิ่งลี้ลับนะครับสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่เชื่อแต่ก็อย่าลบหลู่นะครับเรื่องนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันนะครับเรื่องราวคราวหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับใครที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ก็ขอให้มีความสุขตลอดไปนะครับไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ไม่จนนะครับมีความสุขตลอดไปโอเค อี พี หน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับอย่าลืมคอมเมนต์หรืออ่าพิมพ์กันเข้ามานะครับอยากจะให้ผมเล่าเรื่องไหนโอเคสวัสดีครับ ก็สวัสดียามเช้าครับผมเสียงนกร้องก็ฟังกันนะครับ เห็นไหมครับ ยามเช้าที่สดใสนะพี่น้องสวัสดียามเช้าวันทำงานเช่นเคยนะครับวันนี้ก็อยู่กลางป่าเหมือนเดิมนะครับ
มองจันทร์นภาส่องลงมาฉันภาวนาก่อน
ไม่หยัง ฮะฮะใส่มือมือมือจับมือก่อน จับมือก่อนยามมื้อเช้าจับมือจับมือครับผม
ช่วยฟังเสียง
เป็นหยังหนาวบ่เอานี่ก็ก่อไฟให้ฟิงเลยนี่เอา นี่ก็หนาว ก่อไฟให้ฟิงเลย
ได้หัวใจกลับ
หืมจับมืออยู่บ่มาสนะจับมือ
กาย
จับมือเร็ว
ไม่มีใคร
มา
อยู่ข้างเคียง
ขึ้นมาจับมือเออ สวัสดีครับ สวัสดีครับ